อั่น ซื้อ มันซื้อหลายบิลแหม
ฮะ
ซื้อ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 ไปบัดนี้ พอว่าเจ้าของสิมาเอาแล้วบัดนี้อั้นบัดนี้ จ่ายครึ่งหนึ่งก็เลยบ่ได้
อืม ใช้งวดนี้เจ้าซื้อตัวใด
นี่เด้
เจ้าฝันบ่ฮึฮึจั่งใด
ข้อยก็ซื้อนำ อั่น เลขดังเขาหั้นล่ะ ผู้นั้นผู้นี้ว่าข้อยก็ซื้อไป
โอ
เลขโควิดไปแหน่จั่งซี้นะ
้ โอ้มันสิมาอีกอยู่บ่เหรอหือ
จัก เอ้า บิ ลุงตู่คือเอา อั่น วัคซีนเข้ามาแต่มื้อคืนนี้เมื่อวานนี้
เอ้า เกี่ยวอิหยังกันบาด
เกี่ยวล่ะเนาะ เพิ่นคนใหญ่เนาะ
ยา ยารักษาโรคบ่
เออ นี่เดะ
โอ
จ้า ซื้อ
้ยจนล้นมือเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อจนล้นมืออืม
<chuckles>
เฮ้ยตัวใดแท้
นี่
เจ้าเน้นตัวใด
โอ๊ยมันหลายเนาะ
เจ้าเน้นตัวใดเจ้าเน้นตัวใด
นี่ ตัวนี้
โอ้ห้าเก้า
จ้ะ
หนึ่งห้าเก้า
จ้ะ
อ้าวหนึ่งห้าเก้านี่ก็ได้ยินอยู่ดิเคยได้ยินอยู่ดิ
เออ ก็ได้ยินนำเพิ่นนั่นล่ะ
หนึ่งห้าเก้าเคยได้ยินอยู่โอ้งวดว่าหั้นน่ะข้อยเห็นเจ้าโชว์ลอตเตอรี่น่ะที่ว่าบ่ได้อันนั้นน่ะ
อ้าว ได้
สามตัวเลยเด้ข้อยเห็นน่ะ
เออสามตัวอยู่นั่นแหล้ว
อา
สามตัวทางหน้ามันบ่แม่นของเราเนาะ
โอ้ยข้อยข้อยว่าปาโทษเจ้เพิ่นเออโอ้ตามนั้นเนาะครับเนาะตามนั้นสำหรับงวดนี้เจ้เพิ่นอ่าได้มาหยิบมาแล้วครับผมแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะอ่าก็เป็นแนวทางของเพิ่นอ่าก็บ่รอลุ้นนำกัน
เห็นแต่สามตัวหลังนั่น แต่ว่ามักนี่มักสิบเก้าล่ะ มักคัก
อืม
สิบเก้ากับยี่สิบเก้า
อืม
ห้าเก้า มักสามตัวนี่
โอ้ติดเก้าเบิดซุอัน
ติดเก้า คันบ่ว่าศูนย์เก้านำ
อืมแต่เลขปู่เรามีแต่เก้ามาตลอดเดะ
แม่น ติดเก้าตลอด
อา อามีเก้าตลอด
ถ้า ถ้าเบิ่งนำปู่อีกพู้นแหล้ว
อาสิมาตัวเดียวกันบ่ติ
แม่น
อืม
สิบ่แม่นอยู่บ่ ไปยกก้อนหินขึ้นเบิดคุสามก้อนเลยแหม
งวดนี้ก็ได้
จ้า ยกมาแล้วนี่ อธิษฐานคือเก่า
อืม
ก็ ก็ยกขึ้น ยกขึ้นเบา เบา เบา เบาคือเก่า อธิษฐานแบบเก่าหั้นล่ะ
อืม
อธิษฐานแบบเก่าล่ะ คัน คันสิสิโชคสิหมานนำปู่หั้น ขอให้ยกก้อนหินทั้งสามก้อนนี้ขึ้น คันสิบ่โชคบ่หมานนำปู่หั้นก็อย่าให้ยกขึ้น
อืม
แม่น
ยกขึ้นไวไว
อืมสำเร็จคือเก่างวดว่าหั้น
แม่น
งวดว่าหั้นอธิษฐานคือเก่า
ก็ว่า
ปู่ อั่น ชีปะขาว
อืมเอารอลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่ารอลุ้นไปนำกันเพิ่นอธิษฐานยกก้อนหินเที่ยวงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ครับออกมาตรงเป๊ะครับผมงวดนี้เพิ่นก็เน้นตัวนี้
ก็อธิษฐานคือเก่า
เพิ่นก็มา เอออธิษฐานคือเก่าก็ยกขึ้นหมดทั้งสามก้อนก้อนหิน
แล้ว แล้วก็อธิษฐานว่าสิ สิ สิ สิซื้อทันบ่ <chuckles> ย้านเขาอั้นก่อน
<chuckles> อืม
เขาสั่งไว้แล้วเด้คันเลขกุดแห่ก็คือครึ่งเดียว
อืม อืม
ครึ่งเดียวเลยเขาประกาศแล้ว
โอ
แต่ครึ่งเดียวก็สิได้โสเอาตั่ว
้ ครับผม
เนาะงวดสุดท้ายแล้วแหม
อาๆๆโอ
เจ้าก็ถูกหมดแล้วเขาเจ้าเฮ็ดต้น
้ ครับผม
ไทบึงกาฬ
อืมเอาเอาเดี๋ยวรอลุ้นโชคนำเพิ่นมันสิมาตรงกันบ่เนาะ
จ้า
อ่า เอฟ ซี จากบึงกาฬเนาะครับเนาะ
จ้า
บึงกาฬ
มีพอกันหาวันละล้านนะคะเนาะ
อ่า อ่าสำหรับอ่า
อาภาคุณสุวรรณสามร้อยบาท
ครับผมอ่าเจ๊ดวงเฮงครับ
ปทุมธานีหนึ่งพันบาท คุณทองจันทร์ฉายโสมห้าร้อยบาท คุณอิชิตันคุคุซื้อไล่เป็นหนึ่งพันบาท
เจ๊ดวงเฮงครับผมมาแล้วครับผม
สองร้อยบาท คุณนภาพรพิมพ์สุวรรณปทุมธานีก็ห้าร้อยบาท
ครับผม
ห้าร้อยบาท
ครับผมเจ๊ดวงเฮงอ่าเก้าสิบล้านครับผมวันนี้มาเจอตัวอ่ามาเจอตัวเป็นๆแล้วครับผมเออมาขอโชคขอพรครับผมมาสัมผัสแอดมินสิพามาสัมผัสเพิ่น
สิไปเซลฟีนำเลาอยู่นี่
แอดมินสิพามาสัมผัสเพิ่นครับผม
เซลฟีกันจะฝากไปพาหาหยังให้ข้อยเซลฟีก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ครับผมมาตามต่อเพิ่นอ่าเพิ่นสิมาทำบุญอ่ามาถามเพิ่นว่าเพิ่นอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตัวใดครับงวดนี้เนาะอ่ารอ
เอาเงินใส่ในนี่แมันบ่
จ้า
อยู่ในนี่คือบ่มีเงิน
เอามานับแล้ว
<chuckles> เออเพิ่นมาทำบุญเนาะครับเนาะอ่าเจ้เจ้คนดังครับผมเออเอาตามนั้นนะครับเด้อเจ้ให้สัมภาษณ์แหน่
ฮะ
เป็นได้โชคมัน
สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเจ้คนดัง
เจ๊อ๋อได้ตัวใดน้องว่า
เจ้ งวดนี้เป็นไง
อาจารย์แม่นกว่า
นะแบ่งปันโชคลาภแหน่ซื้อตัวใดไว้แหน่
ก็อยากฮู้ว่าซื้อตัวใดนำเดี๋ยวอาจารย์แม่นกว่า
อืม <laughs>
มันจะคัดกันไม่ได้อันนี้มาเพราะว่าศรัทธา
บ่ครับ ครับผมเออโอ้แบ่งปันแนวทางแหน่บ่ได้บ่ครับ
ฮะ
แบ่งปันแหน่ลงทุนตัวใดแหน่
บอมันจะเป็นการคัดกันมันคัดกันบ่ดี
โอ้มาขอโชคนำเพิ่นเนาะต้องรอนำเพิ่นครับผม
มาหาเพิ่น
ครับผม
มากราบเพิ่นล่ะ
ต้องรอนำเพิ่นเนาะครับ
มาคัดเพิ่นบ่ได้
เอานะครับเนาะอ่าเจ้อ่าอ๋อคนดวงเฮงครับผมเพิ่น
ผู้เจ้าก็ขอเพิ่น
เพิ่นมีโชคมีลาภอ่างานใหญ่มื้อนี้
เจ้าถึงอีก
มาพ้อเพิ่นอ่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภนำกันเนาะครับเนาะอ่าก็มาเพิ่นก็มาขอโชคที่วัดกุดแห่เฮาก็มาทำบุญนำอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะตามนั้นครับผมก็มารอลุ้นอ่าไปนำกันครับที่แน่ๆก็คือเพิ่นว่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภนำพระอาจารย์ก็ต้องรอนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่บ่ท่านถวายท่านเอาไปทอนถวายท่านแป๊บหนึ่งนะลูกเนาะ อ่าถวายท่านอันวันที่ยี่สิบแปดเด้อญาติโยม ผู้ใดสิอาสาสมัคร
อ่า ฟังดีๆครับผม
อาสาสมัครเป็นผู้ยิ่งเกิดปีเสือ
ครับผม
ต้องเกิดปีเสือเท่านั้นเด้อ
อาจารย์ประกาศมาแล้ว
เป็น สาวบริสุทธิ์วสัน
สาวบริสุทธิ์
สาวบริสุทธิ์สองคน
อ่า สองคน
สองคนเด้อแต่งชุดขาว
วันที่ยี่สิบแปด ใส่ชุดขาวใส่ผ้าถุง
ผ้าถุง เสหาบ หาบกระบุงเงินกระบุงทอง
ใส่หาบกระบุงเงินกระบุงทอง
เอ่อทำพิธีเมื่อวันที่ยี่สิบแปด
ครับผม
ผู้ใดมีความต้องการประสงค์อยากจะมาร่วมกิจกรรมนั่นต้องเกิดปีเสือ
เกิดปีเสือด้วย
เป็นสาวบริสุทธิ์บริสุทธิ์อายุเจ็ดปี
และก็บริสุทธิ์ด้วยครับผม
เอาว่าเกี่ยวว่า
อ๋อ
ว่าให้บริสุทธิ์โอ้ยอาจารย์เว้ย
เกิดปีเสือเท่านั้น และก็เป็นสาวบริสุทธิ์
นั่นละเด้อสิได้มาหามาหากระบุงเงินกระบุงทอง
ใส่ชุดขาวสองคนครับ
ในพิธีเฮาเป็นสิริมงคลตัว
อ่าหาบ
ลูกสาวลูกไผ่หลานไผ่ท่านได้สามี
กระบุงเงินกระบุงทองครับผม
เนาะอศิวะบริสุทธิ์ละว่าเนาะนั่นละกมาใส่สุดขาวนะครับ นุ่งผ้าถุงนะมาหาบกระบุงเงินกระบุงทองนำกัน
ครับผม
เด้อสองคนเด้อสองคนสองท่านนะเกิดปีเสือต้องเกิดปีเสืออย่างเดียว
เกิดปีเสือ
เกิดปีแมวก็ไม่ได้
ครับผมเน้นย้ำเกิดปีเสือเท่านั้นนะครับเด้อ
ต้องเกิดปีเสือ สาธุ
เกิดปีเสือ อ่าได้ใส่ชุดขาวมาหาบอ่า
เอ่อผู้ใดสิ เจิมกระเป๋าบัดนี้เอาบัดนี้กระเป๋าบัดนี้ เจิมกระเป๋า ทำพิธีแล้ว สิ่งสำคัญเด้อเวลาลูกทำพิธี ในในใจให้ว่าล้านล้านนี่จะว่าบาทสองบาทไม่ใช่สองบาทสามบาทต้องว่าล้านล้านเด้อ
เอ่อ ต้องเน้นล้านล้านอย่างเดียว
จะลูกเสกเรียบร้อยลูกเสก
คิดในใจครับถวายเอาคิดเอา
นั่น เราอย่างเดียวคือล้านล้านจะว่าสองบาทสามบาท
ต้องเอาเงินล้านเท่านั้นครับ
อ่ะสาธุสาธุ
ครับผมเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ อ่า สำหรับอ่า เอฟ ซี ที่ร่วมบุญเข้ามานำเด้อครับเด้อ ที่ร่วมบุญเข้ามานำช่อง อ่าเทียบหนึ่งของขา Channel มหาเฮงมวลผ้ามวลมหาเฮงม่วนซื่นครับผมยอดต้นเงิน ที่เฮาที่ได้ถวาย ในวันที่ยี่สิบแปดครับผม ก็ เป็นเงิน ตามยอดนี้ได้ครับเด้อ หนึ่งแสน สองหมื่น แปดพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผม เนาะ เอาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ไว้ใจ อ่าสำหรับรายชื่อทางเจี๊ยบหนึ่งหกห้ากำลังไลฟ์สดอยู่ อ่านเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ อ่าก็มีเต็นท์หนึ่งหลังเนาะครับ มูลค่าหมื่นห้าครับผม อ่า รายชื่อก็ย้อนเลยนะครับ ที่เฮาจะได้ร่วมแห่ต้นเงินไปนำกันวันที่ยี่สิบแปดนะครับเด้อ อืมก็ร่วมอ่าเป็นยอดอ่า หนึ่งแสนสี่หมื่น สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผมเนาะตามนั้นครับผมสำหรับยอด อ่าต้นเงินยอดผ้าป่าวันที่ยี่สิบแปดนะครับที่แอดมินที่ได้ เดินทางมาแห่ อ่านำกันครับ อ่าเมื่อผู้ใดอยากเสี่ยง อ่า ห้าเจ็ดนี่ก็ ล่องรุ่นไปนำกันได้ครับเด้อ แล้วก็มีอันหนึงแอดมินฝันแอดมินจะ บอกความฝันให้ฟังอยู่เด้อ สำหรับอ่า อ่าความบังเอิญเนาะ ความบังเอิญอ่าห้าเจ็ดที่มาของห้าเจ็ด แอดมินฝัน อ่าจังสี่ล่ะแอดมินจะบอกความฝันให้ฟังเด้อ แอดมินฝันว่า อ่า มีคนมาให้แอดมินน่ะซื้อเลข อ่า เจ็ดห้าเจ็ดครับผม เจ็ดห้าเจ็ดได้ยินบ่ครับเจ็ดห้าเจ็ดครับผม เลขความฝันของแอดมินเองนะครับเด้อ อ่าไผมักกะจังพิจารณา ไผบ่มักกะผ่านนะครับเด้อ ทีเนี่ยแอดมินฝันได้งวดนี้กะจักสิมาบ่มาครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม เจ็ดห้าเจ็ดก็มาตรงกับยอดเงินพอดีนะครับเด้อแต่ว่ายอดเงินเป็นสี่ห้าเจ็ดครับผม เอา ตามนั้นครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับอ่าแนวทาง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ อ่าผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลมาขาดอ่านชื่อขาดตกบกพร่องอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆอ่าอาจสิบ่ อ่า อัน นั่นคือปัจจัยครับผมอ่าเพราะว่ากะ ก็เป็นเงินหลายจำนวนหลายบาทแอดมินกะ บ่อยากเก็บไว้ครับว่าฟ้าวเอาไว้เพิ่น อ่าทยอยไว้เพิ่นคือกันครับผม เอ่อเพราะว่าเงินเป็นเป็นเงินทำบุญเนาะตามนั้นครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับอ่า แนวทางนะครับเน้นย้ำด้วยครับเด้อผู้ใดอยากลงทุนไว้ก็ แอดมินเรียกแอดมินฝันนะครับเด้อบ่แม่นเกี่ยวกับวัดของอาจารย์เด้อบ่แม่นเกี่ยวกับวัดกุดแห่ แอดมินเป็นฝันครับผม มีคนบอกซื้อ อ่าเพิ่นว่าอยากได้เลขบ่สิให้ก่อนเพิ่นว่า เพิ่นว่าเจ็ดห้าเจ็ดครับผม อ่ากะกลับไปจักหน่อยเจ็ดห้าห้าเจ็ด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  อ่านะครับมีบ่กี่ตัวครับผมตามนั้นครับผม อ่า เอาผู้ใดมากก็จัดไว้จักหน่อย หามือ วันที่ยี่สิบแปดมาแท้ๆหาว่าตัวนี้เพิ่นสิเสียใจเด้ครับเนาะซื้อบ่ได้เพิ่นสิว่าเด้ อ่าถึงสิมาบ่มาก็ไม่รู้ครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นเลขของแอดมินเองนะครับเด้อ ตามนั้นครับผม สรุปก็คือ ยอด ต้นเงินที่ได้สิได้แห่
เอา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 มาแอบนี่ก็ได้เนี่ยเด้อเอามาแอบใกล้ๆกัน
อ่าในมือนั่น ตามนี้ครับ
เออ
อ่าแล้วก็เต้นอีกหนึ่งหลัง
เอาเว้ากันม่วนๆเงินค่อยสิบ่แล่นหนี
เอฟ ซีทั้ง เมืองนอกกูละครับโอนมาให้ครับ
เว้ากันม่วนๆ
แคปหน้าจอไว้ครับผมเอาขอบคุณครับ
จ๋าจ้าโลด อ่าอ่าอ่า